เวลาที่เราพูดคำว่าสุวรรณภูมิเนี่ย ทุกคนนึกถึงอะไรกัน เราเชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องนึกถึงสนามบิน หรืออาจจะนึกถึงอำเภอสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ด แต่ถ้าคุณมาที่MOCA Bangkok ชั้น 2 ที่เนี่ยคือชุดความคิดอันยิ่งใหญ่และลึกซึ้งกว่านั้น เพราะว่าเราได้นำสุวรรณภูมิมาเป็นธีมหลักในการจัดแสดง คำถามในวันนี้คือ สุวรรณภูมิกลายมาเป็นชื่อสนามบินได้ยังไง คำตอบอยู่ในรากเหง้าของเราครับ คำว่าแผ่นดินทอง ไม่ได้แปลว่าเรามีทองคำเยอะนะ แต่มันคือแผ่นดินแห่งโอกาส เป็นเส้นทางการค้าทางทะเล มีเมืองท่าสำคัญต่างๆมากมาย ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย หลายๆประเทศก็อยากมาทำการค้าที่เรา แล้วถ้าเราลองย้อนเวลากลับไปเมื่อ 2,500 ปีที่แล้วเนี่ย สุวรรณภูมิคือภูมิอารยธรรมเชื่อมโลก เราเป็นดินแดนที่ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ เคยเดินทางเข้ามาเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้า และรากฐานความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพราหมณ์ พุทธ หรือความเชื่อดั้งเดิมอย่างการนับถือผี ความสำคัญของสุวรรณภูมิ ย้อนกลับไปไกลกว่า 2,500 ปี โดยนักโบราณคดีชี้ว่า นี่คือแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญของโลก เพราะเราอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร เราก็เลยมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่หลากหลาย นี่คือกลองมโหระทึก ซึ่งเป็นหลักฐานที่สำคัญมาก เพราะมันแสดงถึงความเชื่อแบบผี โลกหลังความตาย ซึ่งกลองมโหระทึกก็ถูกเชื่อมโยงกับพิธีกรรมทางศาสนา และถูกใช้ในพิธีกรรมสำคัญของบ้านเมือง นี่คือจุดที่ความเชื่อและพหุวัฒนธรรมร่วมกันอย่างลึกซึ้ง แสดงถึงความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณของผู้คนในดินแดนสุวรรณภูมิ ความรุ่งเรืองและวัฒนธรรมทั้งหมดได้เกิดจากการเดินทาง นี่คือภาพกำเนิดอาณาจักร โดยอาจารย์ธนฤทธิ์ทิพวารี ซึ่งเป็นแผนที่ทางวัฒนธรรมอย่างดี อาจารย์ได้วาดเรือที่นำเอาคติความเชื่อ ศาสนา มหากาพย์ เทพเจ้า ทุกอย่างจากชมพูทวีป พาข้ามมหาสมุทรอินเดียจนมาถึงดินแดนสุวรรณภูมิของเรา ลองสังเกตง่ายๆ ชื่อของคนไทยก็จะคล้ายกับคนอินเดีย เพราะว่ารากของภาษา มันก็มาจากการเดินทางทางวัฒนธรรมครั้งนี้เนี่ยแหละ ใน episode หน้า เราจะพาทุกคนแกะรหัสภาพวาดสุดอลังการ ที่สรุปเรื่องราวทั้งหมดไว้บนผืนผ้าใบ